สวัสดีเพื่อนๆชาว Airsoft นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Glock สิบแปด จากค่าย ดับเบิลยู อี ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เป็น Glock สิบแปด ธรรมดานะครับ จากค่าย ดับเบิลยู อี เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็น Glock สิบแปด Custom นะครับ ค่าย ดับเบิลยู อี ข้อแตกต่างของ Glock สิบแปด ของเจ้าสองตัวนี้คือ ศูนย์ ศูนย์เล็งนะครับ ของ สิบแปด ดับเบิลยู อี Custom เนี่ยจะเป็นศูนย์ fiber optic นะครับ จากโรงงาน สไลด์เจาะ port มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูส่วนของสไลด์น่าจะเบากว่านะครับ ส่วนท่อนอก ท่อนอกของ ดับเบิลยู อี Custom ตัวนี้นะครับ จะ จะเป็นสีทอง น่าจะงานชุบนะครับตัวนี้ ส่วนเจ้าตัว สิบแปด ดับเบิลยู อี ตัวนี้ เดิมๆมันจะเป็นสีดำนะครับ อ่า เป็นอลลอยนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็นอลูมิเนียม ส่วนตรงไกล ไกลของเจ้าตัว สิบแปด ดับเบิลยู อี Custom ตัวนี้เป็นไกแต่งนะครับ ให้บอแม็กมาจากโรงงานเลย นี่ไกธรรมดานะครับ ไกเดิม ไกเดิมเหมือนกันนะครับ ของเจ้าสองตัวนี้ มาดูชุดยิงว่ามันเหมือนกันไหม เปรียบเทียบนะครับ มันก็คล้ายๆกันเลยครับ เหมือนกันเลย ชุดเฟรมล่างเหมือนกัน แค่ตรงบอดี้กับไกไม่เหมือนกันนะครับ ของคัสตอมกับตัวธรรมดา มาดูแม็กนะครับแม็กก็ทำมาคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวฝาปิดส้นแม็กก็แตกต่างกัน เดี๋ยวมาประกอบกับ เจ้าสองตัวนี้สามารถยิง full auto ได้ทั้งคู่นะครับ ยิง semi แล้วก็ full auto ได้เหมือนกัน